สวัสดีทุกท่านทุกคนครับ มา มา มากินข้าวนำกัน ตำบักหุ่ง ทอดตีนไก่ เอ้ย แซ่บทะลุฟ้าอีกแล้วพี่น้อง เอิ้นเทวดามากินนำคือเก่าหั่นล่ะ ข้าวเหนียว ข้าวเหนียว ติบบักใหญ่เลย โอ้นะ แจ่วบองก็มีพี่น้อง แจ่วบอง มา มาแซ่บๆ นำกันครับ ขอบคุณ ขอบคุณพี่น้องป้องปายเด้อครับเด้อ เข้ามาเบิ่งมาแยง ทอดไก่ ทอดตีนไก่ <laughs> กรอบๆ พี่น้อง กินกับตำบักหุ่งเลย เอ้ย ดึงหูออกหยอกๆ หยอกๆ พู้นแหล้ว คักขนาด คักขนาด สวัสดีพี่น้องครับ ขอบคุณ ขอบคุณพี่น้องป้องปาย เข้ามาเบิ่งมาแยง เป็นแรงเชียร์แรงใจให้ คอมเมนต์ติชมได้เด้อพี่น้องว่าเป็นแนวใด ไปเบิ่งกับข้าว เบิ่งกับข้าวเฮา เฮ้ย ออกมาแล้วแซ่บๆ คักขนาดพี่น้องป้องปาย มา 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 แซ่บๆ นำกันครับ ตำบักหุ่งนี่ก็แซ่บขนาดนี้นี่ ดึงหูออกหยอกๆ หยอกๆ พู้นแหละ ลองเบิ่งเสร็จแล้วพวกเจ้า สีสันน่ารับประทาน ตีนไก่ ยำตีนไก่พี่น้องเบิ่งนะ
มีกระสอบมาให้เลย
คักขนาดพี่น้อง มา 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 แซ่บๆ นำกัน เอื้อย ข้าวเหนียวกระติบบักใหญ่เลย เปิดให้เบิ่งดูครับ คุณนะ คุยกับตำบักหุ่งเลย เอ้ย เข้ากันคักขนาด ดึงหูออก อย่าหยอก อย่าหยอก ออกมาก็น้ำลายไหล กินตำบักหุ่งกันนะ แซ่บขนาด อันจะคำมัน ผักแกมใส่นำ บักพริกสุก กับกะหล่ำ แซ่บพี่น้องเอ้ย ขอบคุณ ขอบคุณพี่น้อง เข้ามาเบิ่งมาแยง เป็นแรงเชียร์แรงใจให้ครับ เอาละครับ ลำลาพาจาก อยู่ดีมีแฮงทุกท่านทุกคนนะครับ ได้ร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนครับ ไปเบิ่งอีกบาดพุ้นนะ ตีนไก่เฮา ทอดตีนไก่ ผักแกมผักแยม เอาละครับ สวัสดีทุกท่านทุกคนครับ ขอบคุณขอบคุณครับผม ร่ำรวยร่ำรวยครับ คอมเมนต์ติชมได้เลยพี่น้องว่าเป็นแนวไหน นะครับ บ๊ายบาย